สวัสดีครับ อยู่กับแมนพร้อมกับฟาร์มสุขใจครับ หลายคนคงมีความรู้สึกว่า โอ้โห มันอยู่ที่ไหนเมืองเหนือหรือเปล่า ไม่ครับ มันอยู่ที่บ้านแหลมหงาอนุสรณ์ตำบลรัศดาหมู่หนึ่งครับ จังหวัดภูเก็ตของเราเนี่ยแหละครับ มาทางเกาะซีเลแล้วก็เจอกับเราได้เลยนะครับ ต้องบอกว่าฟาร์มสุขใจนั้น เป็นฟาร์มของคนที่พอพูดชื่อไปเนี่ยใครๆก็รู้จักโกอานฮะ โกอานที่น่ารักแล้วก็ใจดีเสมอจริงๆ การปลูกผักที่นี่ครับเป็นผักออร์แกนิก นั่นหมายความว่าไร้สารเคมีและไร้สารพิษใดๆ โดยสิ้นเชิงครับ ปลูกบนล้อยางนับพันล้อ แล้วก็ลังปลาอีกโอ้โหนับร้อยลังจริงๆครับ หลายหลากครับของผลิตภัณฑ์พืชผักที่นี่ครับไม่ว่าจะเป็นผักกาดขาวผักกาดหอมนะครับ หรือว่าจะเป็น watercress ที่มีวิตามินซีสูงกว่าส้มอีก Green Oak Red Oak เรียกว่าเยอะแยะจริงๆ นี่คือแหล่งปลูกผักแหล่งอาหารที่มีจริงในจังหวัดภูเก็ตแล้วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย ไม่ว่าจะเป็นการดูแล ทุกสิ่งทุกอย่างไร้สารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ วันนี้มันพาคุณมาที่นี่ครับ ฟาร์มสุขใจกับรายการ People Plus เพื่อที่จะคุยกับโกอานครับ คุณธีรวุฒิศรีตุลารักษ์ เจ้าของฟาร์มสุขใจ ซึ่งที่นี่ได้รับการรับรองจากกรมวิชาการเกษตรครับ ให้เรื่องของแหล่งผลิตอาหาร แล้วก็โครงการอาหารปลอดภัย เจ๋งจริงๆ ในวันนี้ครับรายการ People Plus วันนี้นะครับ ได้รับเกียรติอย่างยิ่งครับ จากโกอานคุณธีรวุฒิศรีตุลารักษ์และนั่งอยู่กับแมนแล้วล่ะครับ
ครับ
เมื่อก่อนเราจะคุ้นเคยมากว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยจะต้องนั่งอยู่ที่ศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยต้าบูเก้ง
ครับ ครับ
ตอนนั้นดำรงตำแหน่ง
เออเป็นประธานมูลนิธิจุ้ยตุ๋ยตาโปเกง
อ่าก็จะมีงาน
แล้วก็เป็นประธานจัดงานถือศีลกินผักของศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ย
ใช่ เราก็จะคุ้นเคยกับ
ครับ
โกอานมากหรือว่าเวลา
ครับ
มีงานสังคมอะไรแล้วศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยไปช่วยอ๋อโกอานโกอานตลอด
ครับ
ตอนนี้ยังทำอยู่ไหมฮะ
เออพอดีเออเป็นมา เออแปดสมัยสิบหกปีแล้ว แล้วชีวิตผมนี่เออช่วยอยู่ศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยตั้งแต่สมัยเป็นหลังคาจาก
<laughs> อ่า
มาสังฆไอเป็นหลังคาสังกะสีเรื่องมาปลูกก็ประมาณสามสิบกว่าปีแล้ว
อ่าฮะ อ่า
ที่คุกคีกับศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยครับ
อยากจะมาอยู่แบบธรรมชาติอย่างนี้บ้าง
อ่าและพอดีไอ้ลูกชายเขาบอกว่าให้ป๋าพักผ่อนได้แล้ว
อ
เป็น
ื ม
เอ่อสิบหกปีเป็นประธานนะสิบหกปี
ฮะ สิบหกปี
แปดสมัย <laughs> ก็พอแล้ว
แหมความหลังยาวไกลมาก
ครับครับ
คราวนี้ก็เลยก็เลยงงๆว่าแล้วอะไรที่ทำให้โกอานน่ะ มาปลูกผัก มามีฟาร์มสุขใจฟาร์มผักไร้สารพิษ เพราะอะไรคือตั้งใจไว้ไหมหรือยังไงฮะ
อืมคืออย่างนี้ดั้งเดิมดั้งเดิมผมที่นี่เป็นแพปลา
อ๋ออ๋อกอซิเหลงอะนะ
เป็นแพปลาชื่อ ครับเอ่อเอ่อแพปลาสีธรรมรินฟิชเชอรี่จำกัด
อ่ะ
อ่าแล้วก็ทีหลังนี้ ช่วงที่ทำแพปลาก็ทำสมุนไพรตัวนี้
อ๋อ
ทำสมุนไพรด้วยแจกไปด้วย
อ่ะ
เออผมมานั่งคิด ช่วงหลังนี้ลูกชายก็มารับกิจการผมพอมีเวลา ผมมานั่งคิดว่าคนมาเอายาเราเยอะๆยาเบาหวานพืวกนี้
อ มอืมอืม
ว่าเกิดจากการกิน
อืมอืม
เกิดจากการกินผมคิดว่าถ้าเราเราหาของดีๆเขากิน
ครับ
เราเอ่อคนก็ไม่ต้องเป็นโรค เลย
อืม
คิดมาดูดูเออน่าจะที่ของเราว่างๆน่าปลูกผักไร้สาร
คิดว่าจะทำบุญไปตลอดชีวิต
ซึ่งเป็น เออ เป็นปลูกผักไร้สารให้ให้เขากิน
<laughs> อ่า
เขาจะได้ไม่มีโรค
อ่าอ่าอา
พอเขาไม่มีโรคเราเขาไม่ต้องมาขอยาของเรา
อ๋อ
เราไปแก้เราไปแก้ต้นเหตุให้ยานี่เป็นการแก้ปลายเหตุ
อ่า
ครับ
เดี๋ยวคงจะต้องบอกกันในในช่วงต่อไปว่าโอ้โหโกอานเนี่ยนอกจากที่จะทำบุญอยู่กับอาร์มมาตลอดแล้วยังทำยาสมุนไพรของไทยนี่แหละเพื่อที่จะแจกฟรี และไม่ได้แบบธรรมดาเลยนะแบบสุดยอดมากๆจริงๆนะครับเอาละครับถามว่าฟาร์มแสนสุข เป็นฟาร์มผักแบบไหนทำอะไรที่นี่บ้าง
อ๋อไอ้ฟาร์มฟาร์มผักสุขใจของเรานี่เป็นฟาร์มผักไร้สารพิษ คือว่าเอ่อของผมนี่ไม่ใช้เคมีไม่ใช้ยาฆ่าแมลง
จะบอกว่าเราคือออร์แกนิก
ออร์แกนิกออร์แกนิก
คราวนี้ต้องฟังนิดหนึ่งว่าคงคงจะมีผักไร้สารพิษหรือว่าผักออร์แกนิก
อ่า ครับ ครับ
แล้วก็ผักปลอดสารพิษ
ปลอดภัย อ่า
ปลอดสารพิษเนี่ยคงจะต้องถามกลับไปว่าแล้วปลอดสารพิษกี่วัน
อ๋อ
ก่อนเก็บกี่วันปลอดสารพิษไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมี ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงแต่ว่ามันก็จะมีประเภทปลอดสามสิบวันก่อนเก็บสิบห้าวันก่อนเก็บเจ็ดวันก่อนเก็บ
อ่า ใช่
แต่ถ้าออร์แกนิกเนี่ยนั่นหมายถึงผักนั้นตั้งแต่เริ่มต้นหยอดเมล็ดจนกระทั่งถึงเก็บเกี่ยวบรรจุไม่มีสารพิษใดๆมาเกี่ยวข้อง นั่นหมายถึงของโกอานใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ทำไมมันยากกว่าไหม
เออยากกว่า ยากกว่าเราไม่ใช้เคมีไม่ใช้ยาฆ่าแมลงแต่ว่า
ใช้ปุ๋ยอะไร
เราใช้ปุ๋ยชีวภาพกับปุ๋ยคอก แล้วก็เคมีไม่ใช้ไม่ใช้เลยแล้วก็ยาฆ่าแมลงนี่ไม่ใช้เลย
ไม่ใช้เลย ถ้าไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเลยโกอันใช้วิธีไหน
เออ
อุแล้วในขณะที่ปลูกผักแบบนี้มันล่อแมลงมาก
เออ เออเราใช้สมุนไพรแบบน้ำส้มฟันไม้บ้างแล้วสมุนไพรที่เราหมักขึ้นมาบ้าง
อืม อืม
แล้วใช้กาวดักด้วยกาวกาวดักเห็นไหมคุณแมนเห็นสีเหลืองๆนั่นน่ะ
ว่ามันนั่นไม่ใช่ป้ายบอกเลยครับว่าเป็นฟาร์มแบบผักชนิดไหน
ไม่ใช่
อ๋อ
เออไอไอธรรมชาติของแมลงนี่จะชอบสีเหลือง
อืม
มันจะวิ่งเข้าไปหาสีเหลือง
อ่ะ
แล้วทีนี้เราก็ไปซื้อกาวมาทา
<laughs>
<laughs> ก็ดักแมลง
อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋อไม่ได้แล้วก็เป็นยาน้ำหมักสมุนไพร
ใช่น้ำหมักสมุนไพรด้วย
อืมที่ใช้
น้ำส้มฟันไม้ด้วย
อืมอืมอืมก็หมายความว่าเราไม่มีสารพิษใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีเลย
กินแล้วปลอดภัย
ครับ
ไม่ต้องล้างมากก็ได้
ใช่ล้างแค่ล้างทรายออกก็ได้แล้ว
ได้แล้ว
ครับ
ทำไมถึงมาปลูกผักในในยางยางรถยนต์ถ้าสมมติเป็นกระบะปลาเนี่ย ก็พอจะเดาได้เพราะเมื่อก่อนที่นี่เป็นเป็นที่รับปลาจากแพปลาแต่ยางรถยนต์นับพันเส้น
ครับ ครับ ครับ
คือมันมายังไงถึงมากลายเป็นที่ปลูกผักของโคอานได้
เออ ทีแรกตั้งใจจะปลูกปันผักไฮโดรที่ใช้น้ำอ่ะ
อ๋อใช่ใช่เขาก็ฮอตฮิตกันอยู่
อ่าปลูกด้วยน้ำ เออเขาฮิตผมมาดูแล้วเอ๊ะเขาใช้เคมีเยอะเลยเปลี่ยนเปลี่ยนความตั้งใจทันที
อ่า ครับ
แล้วพอดีผมไปไปเปิดเอ่อดูแนววิถีชีวิตของชาว เอ่อสันติอโศก
อืมอืม
เขาเขาไม่ใช้ไม่ไม่ใช้ทักอย่างหนึ่งเหมือนกัน
อ่าอ่าอ่า
แล้วบังเอิญไปเห็นที่คนสงขลา คุณคำนึงนวลมณี
อ่า
แกปลูกด้วยล้อยาง
อ่า
โอ้เกิดไอเดียขึ้นมาทันทีเลย
ไปหายางจากไหน
เออไป
ถ้ากับกระบะกระบะปลาเนี่ยโอเค
ครับ
มีอยู่แล้ว
ยางร้านขายยางนี่เอ่อไปหาที่ร้านหนึ่งยางยนต์บ้างร้าน
อื ม
มานิดบ้างเขาให้
อืมเขาให้
เขาให้เขาให้ฟรีๆเออช่วยเอาไปทิ้งใช่
ช่วยเอาไปทิ้ง
และทีนี้ เอ่อเทศบาลนครภูเก็ตอะมาชื่นชมกับผม
<laughs> อ่ะ อ่า
ว่าเออไอเดียดีนะทำให้ยางนี่ถ้าอยู่ตามบ้านเอ่อจะเป็นแหล่งเพาะเชื้อยุง
เขาจะเป็น reuse
เออ
reuse ใจบุญมากหลายหลาย step เลยนะ
เออ ใช่ใช่
จะไปสวรรค์ชั้นไหนบอกไว้เลยนะ <laughs> สร้างบันไดขึ้นไปสู่สวรรค์ชัดๆเอาล่ะคราวนี้ก็ปลูกปลูก
อืมใช่
และทราบมาว่าโคอานเนี่ย ไปดูงานที่วังน้ำเขียวตั้งแต่ก่อนสี่สี่นู้น
ครับ
โครงการในพระราชดำริด้วยที่วังน้ำเขียวใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ผมไปปีห้า
อ๋อวังน้ำเขียวไปที่หลังแล้วแต่ฟาร์มนี้เกิดตั้งแต่สี่สี่
ห้ากว่า ที่หลังที่หลัง ฟาร์มนี้ไม่ไม่ไม่ถึง
ไม่ถึง
ครับ ฟาร์มนี้ประมาณห้า
อ้าว
ห้าหนึ่งห้าสองว่านะ
อ่ะฟาร์มนี้เกิดตั้งแต่ปีไหนฮะ
อ่า ไอไอชื่อชื่อฟาร์มจริงๆนี่เปิดเมื่อสามปีที่แล้วตอนที่ผมเลิกแพปลา
อืม อืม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 
เลยมาหันเอาจริงเอาจังกับฟาร์มผัก
อ่าอ่าอ่า
สามปีแล้วแพแพปลาผมเลิก
แล้วก็อ่านได้ไปไปดูที่อาฟาร์มสุขใจแล้วได้ไปดูที่วังน้ำเขียว
เลยตั้งชื่อเป็นความสุขใจ เออ ก่อนนั้นสัก ปีสองปีสักสี่ห้าปีก่อนแล้วผมไปไปดู ไปดูก็ได้ได้มาหลายอย่าง
ฮะ เป็นไงบ้างที่วังน้ำเขียว
โอ้ยสุดยอด
อากาศเขาเอื้อไหม
โอ้ย
ความชื้น
โอ้ยดีมากเลย
ความเย็น
เออ แล้วก็ที่ อากาศแล้วก็วัตถุดิบไอ้พวกปุ๋ยไอ้ปุ๋ย ปุ๋ยคอกก็ดีพวกแกบพวกอะไรทั้งหลายเลยเกี่ยวกับเรื่องการการปลูกผักเนี่ย
<laughs> อ่า เยอะ อ่า
ของเขา ถูกถูกมากๆเลย
เหรอของเราอ่ะ
อืม ของเราแพง
<laughs> ว่าไปหาวัตถุดิบจากไหนดินเอยอะไรเอยแกลบเอย
<laughs> เออ ดินนี้ ดินนี้ผมต้องซื้อมาคันรถตึงตั้งห้าหกพันบาท
อื
อืม
ม
แกต้องซื้อมา
ซื้อมาแล้วค่อยมาบรรจุเอานะ
ครับ เออบังเอิญเมื่อตอนที่ว่าผู้ว่าไมตรีอินทุสูตรมามาเยี่ยมที่นี่
อ่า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 ฮะ
แกถามผมว่าขาดอะไร
ขาดอะไร
ผมว่าขาดแกบไหม อีกสักสองสามวันก็แกบมาให้ผมเกือบร้อยถุงนะ
อืมเป็นการส่งเสริม
แกบมาให้ <laughs> ส่งเสริมใช่ใช่ใช่
โกอานนี่ถือว่าเป็นเกษตรกรไหม
ตอนนี้จะเต็มตัวแล้วมั้ง
เต็มตัวแล้วนะครับ เกษตรกรคนนี้ไม่ได้เป็นเกษตรกรธรรมดาฮะไม่ใช่มีหัวใจสีเขียวธรรมดาแต่หัวใจสีเขียวของโกอานธีรวุฒิศรีตุลารักษ์ต่อขึ้นไปบนสวรรค์ได้เลย เพราะฉะนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามได้ที่นี่กับ People Plus